ขณะเดียวกันมีคนย้อน คนอย่างคุณอภิสิทธิ์ที่คิดและเชื่อเรื่องประชาชนที่มีส่วนร่วมในการเลือกตั้ง เขาบอกว่าพวกนี้หลายคนไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญ แต่ดันมาพอถึงเวลาก็จะเลือกตั้ง ก็ถ้าไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญจะไปเลือกตั้งทำไมล่ะ
ผมไม่ได้เห็นด้วยกับ ไม่ได้มีปัญหากับ ระบบการเลือกตั้งนะ ตอนที่ตอนที่พูดกันในเรื่องของการไม่รับหรือรับรัฐธรรมนูญ แต่ว่า กระบวนการการเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นกระบวนการของทุกคน เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยมีสิทธิ์ผมไม่ลงเลือกตั้งมาสองครั้งเพราะหนึ่ง กรรมการไม่เป็นกลาง นะครับ มีปัญหาเรื่องถูกแทรกแซง สองเนี่ยมาถึงจุดที่ครั้งที่สองนี่ก็มาถึงจุดที่ ประชาชนจำนวนมากยังไงเขาก็ไม่ยอมรับจนกว่าจะมีหลักประกันเกี่ยวกับการปฏิรูปบางประการ นะครับอันนั้นมันเป็นเหตุผล แต่การที่จะไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญ แล้วบอกว่าเพราะฉะนั้นคุณต้องไม่ไม่มีการใช้สิทธิ์ทางการเมืองเลยมันไม่มีที่ไหนเขาคิดอย่างนี้ครับ แล้วก็ถามว่าแล้วถ้าผมอยากจะแก้รัฐธรรมนูญนะผมควรจะทำอะไร ผมก็ควรจะต้องเข้าไปเป็นฝ่ายนิติบัญญัติไม่ใช่เหรอครับหรือจะให้ผม
ยึดอำนาจ
ยึดอำนาจ <laughs> ใช่ไหมฮะเพราะนั้นตรรกะอันนี้ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
และจริงๆแล้วการที่เป็นเสียงส่วนน้อยในการที่ลงมติไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ
ครับ
ก็ต้องเคารพเสียงข้างมาก
แล้วผมก็เคารพเสียงเขามากก็คือระบบนี้ก็ต้องใช้ นะครับแล้วก็ ต่อไปก็ต้องพิสูจน์กันนะ นะว่าสิ่งที่ผมชี้ว่ามันเป็นข้อบกพร่องของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ซึ่งก็กลายเป็นสิ่งที่ มันมันตรงกับคำถาม พลเอกประยุทธ์อยู่หลายเรื่องเนี่ยผมก็เลยกลายว่าคนที่สนับสนุนและร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยน่าจะตอบ ที่จริงคำถามที่สองเนี่ยควรจะให้คุณมีชัยตอบ
อืม
มากกว่าประชาชนอีก
อืม
นะครับเพราะคุณมีชัยเป็นคน เป็นประธานในการวางว่า
วางกติกา
วางมาเองว่าจะกันคนโกงยังไงคนเข้ามาโกงแล้วจะทำยังไง
อืม
นะครับคุณมีชัยต้องตอบ
ข้อสามของคุณประยุทธ์บอกว่าการเลือกตั้งเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของประชาธิปไตยคือยอมรับ แต่การเลือกตั้งอย่างเดียวที่ไม่ได้คำนึงถึงอนาคตของประเทศและเรื่องอื่นๆ เช่นประเทศชาติจะมียุทธศาสตร์และการปฏิรูปหรือไม่นั้น ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง คุณอภิสิทธิ์ตอบว่าไงถูกต้องไม่ถูกต้องครับ
คำถามคือไม่ถูกต้องอยู่แล้วล่ะแต่มันเป็นคำถามที่ ผมไม่รู้ไปเอาสมมุติฐานความคิดของใคร ผมก็เป็นคนหนึ่งสนับสนุนระบอบประชาธิปไตยการเลือกตั้งแล้วผมไม่เคยมากดดันว่าต้องเลือกตั้งเร็วหรืออะไรแต่อาจารย์จะไม่เคยได้ยินผมพูดเลยนะบอกว่าถ้าเลือกตั้งแล้วเนี่ยแปลว่าอย่างอื่นไม่ต้องสนใจ ผมก็ยังเลยงงเหมือนกันว่า หมายถึงหมายถึงใครนะครับที่บอกว่าเลือกตั้งโดยไม่สนใจเรื่องอื่นๆเลย นั่นนั่นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สอง เลือกตั้งโดยไม่สนใจการปฏิรูปอันนี้ผมไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว เพราะผมก็เรียกร้องว่าควรจะต้องปฏิรูปเพียงแต่ผมมองว่าการปฏิรูปที่ยั่งยืนเนี่ยมันต้องเป็นการปฏิรูปที่คนมีส่วนร่วม
อืม
ไม่ใช่การปฏิรูปที่ใครสามารถจะไปยัดเยียดให้กับสังคมได้ เพราะฉะนั้นกระบวนการการเลือกตั้งและกระบวนการหลังเลือกตั้งเนี่ยควรเป็นส่วนหนึ่ง ของการปฏิรูปด้วย ไม่ใช่เป็นสิ่งที่บอกว่าไม่เกี่ยวข้องหรือแยกออกมาจากการปฏิรูปเลย นะครับแล้วก็ถ้าเราสามารถทำให้กระบวนการเลือกตั้งเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปได้นั่นน่ะดีที่สุด
เอาถ้างั้น
ผมเคยพูดเสมอไง บอกว่า ปฏิรูปเนี่ยจะสำเร็จก็ต่อเมื่อถ้าผมลงเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยเดินไปหาเสียงปั๊บเนี่ยถูกประชาชนถามว่าคุณจะปฏิรูปยังไงคุณจะปฏิรูปหรือไม่ เพราะนั่นแสดงให้เห็นว่า สังคมมีความต้องการแล้วและมันจะเป็นแรงกดดันให้เกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่าบอกว่า เลือกตั้งก็ส่วนเลือกตั้งปฏิรูปก็ส่วนปฏิรูป ผมว่าอันนี้คงคงไม่ใช่ส่วนยุทธศาสตร์นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับยุทธศาสตร์นี้ก็อย่างที่
เอาเอาเรื่องปฏิรูปก่อนตกลงคุณอภิสิทธิ์ก็ไม่เห็นด้วยสิที่เขาบอกว่าถ้ายังปฏิรูปไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเลือกตั้งต้องปฏิรูปให้เสร็จก่อน
คือปฏิรูปเนี่ยจะไปปฏิรูปเสร็จทุกเรื่องมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับในระยะเวลาอันควรเนี่ย นะครับแต่อะไรที่จำเป็นต้องปฏิรูปก่อนเลือกตั้งที่ผมก็เคยเสนอเอาไว้เนี่ยก็ควรจะเร่งทำให้มันเสร็จ นะครับแต่ จะบอกว่า รอจนกว่าจะเสร็จถึงจะเลือกตั้งโดยไม่ดูเลยว่าตกลงไอ้การปฏิรูปมันจะคืบหน้า <laughs> ไม่คืบหน้าคนทำทำไปในทิศทางที่ถูกต้องหรือไม่เนี่ยก็คงไม่ได้นะครับ ที่ผมวิจารณ์มาตลอดก็คือว่า ทำไปทำมาหลายเรื่องที่ที่เขาเสนอเป็นข้อเสนอปฏิรูปจากสปทเนี่ยท้องถิ่นเอ่ย สื่อมวลชนเอ่ยมันไม่ปฏิรูปซะอีกเนี่ย
อืม
แล้วจะไปบอกว่า ก็ให้ทำลองผิดลองถูกกันไปเรื่อยๆก็คงไม่ใช่นะครับต้องทำให้การกระบวนการปฏิรูป กับกระบวนการเลือกตั้งเนี่ยมันมาเป็นหนึ่งเดียว นะครับนั่นหมายความว่า เข้าสู่การเลือกตั้งประชาชนต้องอยู่ในฐานะที่มากดดันพรรคการเมืองให้พรรคการเมืองต้องมี ความชัดเจนว่าจะปฏิรูปประเทศปฏิรูปด้านต่างๆอย่างไร ส่วนยุทธศาสตร์นั่นอีกเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะยุทธศาสตร์ยี่สิบปีเนี่ยนะครับมีทั้งคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่ใช่เป็นเงื่อนไขที่จะมาบอกว่า ถ้าไม่มียุทธศาสตร์แล้วแปลว่าเลือกตั้งแล้วจะล้มเหลว นะครับ
ไปให้ถึงที่สุดอาจจะมีคนบอกว่าเมืองไทยไม่จำเป็นต้องมีการเลือกตั้งได้ไหมครับ
ผมไม่ทราบมีใครคิดเช่นนั้นหรือไม่แต่ผมก็บอกได้ว่า เป็น แนวคิดที่เป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อประเทศ
เพราะอะไร
เพราะว่า ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากการขาดการมีส่วนร่วมของประชาชนในการปกครองเนี่ย มันจะเป็นเงื่อนไข ของความไม่ยอมรับและความขัดแย้งที่รุนแรงมาก นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อถามเรื่องปฏิรูป มาพัวพันกับการเลือกตั้งเนี่ยก็ดีแล้ว ต้องบอกว่าอย่างพวกผมเป็นนักการเมืองเนี่ยที่ผ่านมาก็ไม่ได้มาเรียกร้องเลยนะว่าจะต้องเลือกตั้งโดยเร็วเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เพราะให้โอกาส ในการจะปฏิรูป แต่ว่าถ้ามันไม่เดินหน้านะครับแล้วจะบอกว่าก็ต้องรอไปเรื่อยๆเนี่ยมันคงไม่ใช่ถึงจุดหนึ่งเนี่ย อาจารย์เป็นคนใช้คำนี้บ่อยเรื่องต้นทุนเนี่ยมันจะสูงเกินไป
คำถามที่สี่ บอกว่าท่านคิดว่ากลุ่มนักการเมืองที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมในทุกกรณี ควรจะมีโอกาสเข้ามาสู่การเลือกตั้งอีกหรือไม่ หากเข้ามาได้อีกเกิดปัญหาอีกแล้วจะให้ใครแก้ไข จะแก้ไขด้วยวิธีอะไรคุณอภิสิทธิ์จะตอบว่าไง
อันนี้ก็คล้ายๆกับคำถามที่สอง เป็นคำถามซึ่งแปลกที่เกิดขึ้นในตอนนี้เพราะ
ครับ
รัฐธรรมนูญจะเป็นตัวกำหนด ลักษณะต้องห้ามของบุคคลที่จะลงสมัครรับเลือกตั้ง รวมทั้งบุคคลที่จะเสนอตัวมาเป็นผู้บริหารประเทศ นะครับ ถ้าบอกว่า มีคนที่มีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ซึ่ง ผมก็ไม่ทราบว่าจะมีลักษณะใดบ้างเนี่ย แล้วเห็นว่าไม่ควรให้เข้ามา ก็ควรจะไปเขียนในลักษณะต้องห้าม
อืม
ใช่ไหมฮะนั่นคือกลไกที่เราใช้ ในการกำกับกติกาของบ้านเมือง นะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเขียนยังไงก็ยังหลุดยังเล็ดรอดเข้ามาก็กลับไปที่คำถามที่สอง ว่าจะมีวิธีการจัดการอย่างไร
อืม
ก็สรุปก็กลายเป็นคำถามซึ่งควรจะกลับไปถามกรท คสช.มากกว่าว่าอ้าวที่คุณทำมาแล้ว ที่จริงสำคัญคือเคยโฆษณาไว้ด้วยว่านี่ไงล่ะ เนี่ยฉบับปราบโกงฉบับที่จะทำให้เกิดรัฐบาลที่มีธรรมาภิบาลแล้วทำไมวันนี้เกิดความไม่มั่นใจขึ้นมาอีก
อย่างเช่น ถ้ารัฐธรรมนูญระบุเสียเลยว่าคุณสมบัติของผู้ที่ต้องห้ามคือผู้ที่เคยถูกถอดถอน
ครับ
แต่ว่าตอนหลังกลับไปยกเรื่องถอดถอนทิ้ง
ก็ไปยกก็ยกออกไปเองผมก็นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมบอกผมไม่รับรัฐธรรมนูญนะฮะก็เนี่ยครับผมก็ถึงบอกว่าเอ๊ะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องแปลกว่าคำถามนี้มันมันกลับกันหรือเปล่า จริงๆประชาชนเนี่ยควรจะกลับไปถามคสช.มากกว่าว่าอ้าวที่คุณบอกว่าจะเขียนกติกามาป้องกันเนี่ยแล้วทำไมมัน มันเกิดอะไรขึ้นเกิดความไม่มั่นใจขึ้นมานะครับแต่ไม่เป็นไรล่ะนะครับมอง ก็รู้สึกเวลาอาจารย์เขียนอาจารย์ก็บอกมองได้สองแง่ ผมก็มองในแง่ดีนะ คือสี่คำถามเนี้ย มันก็จะเป็นประโยชน์ถ้าช่วยกันคิด แล้วช่วยกันคิดแล้วเนี่ยคำตอบมันไม่ได้อยู่ที่ว่าจะเลือกตั้งหรือเปล่า คำตอบมันอยู่ที่ว่าทุกฝ่ายควรทำอย่างไร ในการเลือกตั้ง ประชาชนก็ควรที่จะตระหนักว่าธรรมาภิบาลมันมีความสำคัญอย่างไร เพื่อใช้ประกอบในการตัดสินใจในการเลือกตั้ง รัฐบาลคสช.ก็ควรจะใช้เป็นคำตอบว่าทำอย่างไรให้กระบวนการของการเลือกตั้ง มันเอื้อต่อการได้คนที่มีธรรมาภิบาลเนี่ย เข้ามาสู่อำนาจ ถ้าถามตอบกันเพื่อประโยชน์อันนี้ก็ก็ดีครับ
ก็เหมือนกัน
ทุกคนก็จะได้ทุกคนก็จะได้ตื่นตัวแล้วก็เดินตามนี้
ก็เหมือนกับการตั้งคำถามโดยคุณครูประยุทธ์ แต่ถ้าหากว่าเป็นการตั้งคำถามคือหัวหน้าคสช.และนายกรัฐมนตรีปัจจุบัน มันจะไม่มีนัยยะทางการเมืองอย่างนั้นแหละครับ อันนั้นมองในแง่ดีคุณครูประยุทธ์ตั้งคำถาม
ก็วันนี้พอ พออาจารย์เขียนว่ามันอาจจะมีในอีกแง่หนึ่งก็รู้สึกเขาก็ออกมาชี้แจงยืนยันกันนี่ครับว่าไม่ใช่เขาไม่ได้คิดจะเลื่อน การเลือกตั้งหรืออะไร
คือมันถ้ามองในมองในบริบทการเมือง มองแง่ดีเป็นคุณครูประยุทธ์ก็ได้แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งเนี่ย เป็นการสารภาพว่าสามปียังไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นต้องขอเวลาอีกไม่นาน หรืออีก
คุ้นๆนะประโยคนี้
<laughs> ขอเวลาอีกไม่นาน หรือ หลังจากการเลือกตั้งแล้วต้องทำอย่างไรที่จะเดินต่อ
คืออย่าไปอย่าไปบอกว่าสารภาพหรือไม่สารภาพเลยเอาเป็นเอาเป็นว่าวันนี้มายอมรับความจริงกันเถอะ ว่าความกังวลต่อประเด็นรัฐบาลหลังการเลือกตั้งมันมีอยู่แน่ นะครับแล้วก็ดีแล้วที่มันมีความกังวล เพราะผมเนี่ยไม่เคยโฆษณาหรือเชื่อคำโฆษณาที่บอกว่าทุกอย่างมันจะดีแล้วหรือมีใครจะมาเนรมิตให้มันดีได้ ผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของสังคมที่ต้องทำให้มันดี นะครับดังนั้นถ้าตั้งคำถามเพื่อให้เกิดความตื่นตัว เพื่อทำให้การเลือกตั้งมันดีที่สุดสำหรับประเทศเนี่ย ผมว่าเอาเถอะถามตอบกันไปเถอะ แต่ถ้าตั้งคำถามแล้วมันเป็นเรื่องของนัยยะแอบแฝงทางการเมืองแล้วจะไปกระทบกระเทือนกับโรดแมพเนี่ย ผมเป็นกังวล เป็นกังวลก็คือว่า ผมไม่ทราบว่า ประชาชนที่จะตอบ ไปที่ศูนย์ดำรงธรรมเนี่ย จะมีมากน้อยแค่ไหน นะครับแต่โดยสภาพธรรมชาติเนี่ยอาจารย์ครับ เหมือนเวลาทำโพลเนี่ยนะฮะ การทำโพลโดยให้คนสมัครใจที่จะส่งคำตอบ แล้วก็คนอีกจำนวนหนึ่งไม่สมัครใจที่จะส่งคำตอบเนี่ย มันไม่อาจเป็นการสำรวจความคิดเห็นทางวิทยาศาสตร์ได้ เพราะเป็นการสุ่มตัวอย่างที่ โน้มเอียง พูดง่ายๆนะครับ ถ้ามีคนที่อยากจะตอบโจทย์ ไปในทางการเมือง ที่ ตรงใจกับผู้มีอำนาจ นะฮะเขาก็คงกล้าที่จะเขียนตอบไปละ อีกส่วนหนึ่งเขาก็คง ลังเลที่จะไปเขียนอะไรที่มันขัดใจ อีกส่วนหนึ่งที่เขาไม่ชอบใจอยู่แล้วเนี่ยผมยืนยันเลยว่าเขาไม่ตอบหรอก
อืม
ดังนั้นเนี่ยการจะไปสรุป
เป็นไปได้ไหมว่าพวกไม่ชอบใจอยู่แล้วอยากจะถล่มก็เลยรีบเขียนกันใหญ่เลย
ก็ก็เป็นไปได้อีกเช่นกัน
เลยมันเอียงไปเอียงมา
คือคือคือมันมันไม่ใช่การสำรวจความคิดเห็นแบบเป็นวิทยาศาสตร์ นะครับผมก็เลยหวังว่าเอาละเมื่อตั้งคำถามมาแล้วแล้วก็เป็นคำถามที่ผมคิดว่าสังคมควรจะตั้งคำถามกับตัวเองนะไม่ใช่ไม่ใช่คสช.มาถามประชาชนเพื่อจะไป เปลี่ยนแปลงโรดแมปเนี่ย ถ้าเป็นการตั้งคำถามเพื่อให้เกิดความตื่นตัวก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ถ้าท่านจะเอาไปพิจารณาประกอบการทำงานเพื่อสร้างความมั่นใจว่าการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นตามโรดแมปเนี่ยทำอย่างไรให้มันดีที่สุดก็ใช้มันให้เป็นประโยชน์
ผมจะขอพักครู่เดียวเดี๋ยวจะกลับมาถามคุณอภิสิทธิ์ว่าสี่คำถามของพลเอกประยุทธ์ที่ออกมาตอนนี้ มันไม่ได้อยู่ดีๆก็ออกมาแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ตั้งแต่มีระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ ตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ออกมาพูดว่า ถ้ามันไม่เรียบร้อยมันไม่สงบก็อย่ายังไม่ต้องไปเลือกตั้ง แล้วก็มีสี่คำถามนี้ออกมาเดี๋ยวจะกลับมาถามว่า บริบททั้งหลายเนี่ยมันควรจะพิจารณามากน้อยแค่ไหนสักครู่ครับ